สวัสดีท่านพี่น้องชาวราชบุรีแล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนทั่วประเทศแล้วก็พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะครับผมได้รับเกียรติให้พูดเป็นคนแรกก็จะถือโอกาสนี้ปูพื้นฐานป,ปูทางให้กับพวกเราสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้เข้าอกเข้าใจเพิ่มเติมสิ่งที่เราจะพูดคุยด้วยจนถึงสองทุ่มโดยท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ นิสิทธินักศึกษาภาคประชาชนบางท่านที่ให้เกียรติมาร่วมกับเวทีของเราในวันนี้ก่อนอื่นเราต้องถามตัวเองซะก่อนว่าที่เรามาชุมนุมกันตรงนี้และท่านพี่น้องชาวไทยทั้งหลายที่นั่งอยู่หน้าจอทีวีของ Blue Sky ของ t v วดีของ t ีนิวสก็ดีนั้นเนี่ยเรามาที่นี่เพื่อมาทำอะไรกันนะครับก่อนอื่นก็คือเพื่อจะมาผ่าความจริงเพื่อจะมารู้ว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริง ที่ได้เกิดขึ้นในสังคมการเมืองของไทยในช่วง7-8ปีที่ผ่านมาแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงที่คุณอภิสิทธิ์เวชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงที่เรามีรัฐบาลใหม่ภายใต,ใต้การนำของคุณยิ่งลักและพรรคประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านนะอะไรได้เกิดขึ้นข้อเท็จจริงมันคืออะไรอันนั้นเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคน65ล้านคน ทั้งที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและใน,ในต่างประเทศจะต้องรู้ความจริงนะครับแล้วทำไมเราจะต้องรู้ความจริงเหตุที่เราจะต้องรู้ความจริงก็เพราะว่าณนะวันนี้มันมีพยันตรายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ใช่พยันตรายที่มาจากฝรั่งมังค่านะครับสมัยลัทธิล่าอาณานิคมที่เขาได้ยกอะไรฮะกองทัพเอาเรือปืนเข้ามาแล้วก็มาเอาดินแดนสยาม ช่วงสมัยรัชกาลที่4ที่5ของเราไปหลังจากนั้นมามันก็มีพยันตรายจากรัฐทธิคอมมิวนิสต์รัฐที่ขวาจัดของแฟชิสต์รัฐทธิสังคมนิยมเราก็สามารถที่จะฟันฝ่าพยันตรายที่มาจากข้างนอกประเทศไทยจะเป็นในรูปแบบของการล่าอาณานิคมเมืองขึ้น ของการล่าอาณานิคมเมืองขึ้นหรือว่าการแพร่ขยายอุดมการทางการเมืองที่จะขจัดศาสนาและก็ขนบคเนียมประเพณีวัฒนธรรมของไทยแต่ว่าในช่วงประมาณ10ปีที่ผ่านมาที่เราได้เริ่มเผชิญกับระบอบทักษิณน,นั้นพยันตรายของสังคมไทยเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราเองครับเรามีคนที่ทำตัวเป็นศัตรู ต่อสิ่งที่ดีงามของสังคมไทยต่อความเป็นเอกราชต่อความเป็นไทยที่เราได้รักษากันมาได้ตั้งแต่มีประเทศไทยตั้งแต่สมัยสุขโขทยัยตามประวัติศาสตร์ที่เราสามารถจะคน้นคว้าแล้วก็โยงกลับไปได้พยันตรายที่มันเกิดขึ้นภายใต้รบอบทักษิณณนะวันนี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างครับผมขอแจงประเด็นที่หนึ่ง พยันตรอันตรายอันนี้ก็คือการทำลายล้างซึ่งอุดมการของประเทศไทยของชนชาวไทยอุดมการว่าด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ท่านพี่น้องที่นั่งอยู่ข้างล่างถือธงชาติใช่ไหมครับจูขึ้นนิดนะฮะมีคนในประเทศไทยในะวันนี้ภายใต้ระบอบทักษิณน,นะครับพวกเสื้อแดงทั้งหลายต้องการที่จะทำลายล้างพงไตลงอันนี้ ต้องการที่จะทำลายอุดมการณ์ของชาติว่าด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เขาทำลายชาติอย่างไรครับเขาทำลายชาติโดยการไปดึงเอาวิธีการทำมาหากินที่เรียกว่าระบบทุนนิยมสามานว่าด้วยการอะไรครับผูกขาดแล้วก็เราจำได้ว่าเราเรียนในหนังสือครูสอนว่าสมัยพ่อขุนรามนั้น มันมีวลีว่าใครไข้อะไรครับคาคาใช่ไหมครับนั่นมาแสดงถึงสิทธิเสรีภาพของคนไทยทุกคนที่จะมีชีวิตอยู่จะทํามาหากินจะเป็นเจ้าของที่ดินจะทําอะไรอย่างต่างเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นเจ้าของชีวิตเป็นเจ้าของทรัพย์สินเป็นเจ้าของธุรกิจได้แต่ว่าภายใต้ทุนสามานทุนนิยมสามานณนะวันนี้เนี่ยที่ระบอบทักษิณอยากจะไปดึงมาจากต่างประเทศ ต้องการที่จะมาพุบร่วมอำนาจทางธุรกิจทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นให้อยู่ในมือของตระกูลไม่กี่ตระกูลคนไม่กี่คนครับเพราะฉะนั้นถ้ัระบอบทักษิณหรือว่าทุนนิยมสามานกลับมาสู่ประเทศไทยนั้นชาติของเราก็ต้องพังทลายเพราะว่าทรัพย์สินมรดกทรัพยากรทรัพย์สมบัติของชาตินั้นมันจะตกไปอยู่ในมือของคนไม่กี่คนนะครับ แล้วมันทำลายชาติอย่างไรมันก็มาโยงกับว่าทำลายาศาสนาด้วยก็จะเห็นวันน,วนนีน้การพูดโกโหกพกลมนั้นเป็นอะไรครับนโยบายของรัฐบาลของนักการเมืองนะครับพูดบิดไปบิดมาทําผิดฆ่าคนนะครับโดยขบวนการเสือเส้อดําเสื้อแดงแล้วก็โยนมาบอกอันนี้เป็นภาระของคุณอนภะิเศษ,ษ,ษเป็นของคุณสุเทพเป็นของทหารหารของชาติ อะไรที่สามารถจะโกหกได้ก็โกหกกันไปหลอกลวงประชาชนไปทุกๆวันนั่นเป็นการทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีและก็ความเชื่อถือแล้วก็หลักสำคัญสำคัญของาศาสนาโดยเฉพาะาศาสนาพุทธศาสนาอิสลามาศาสนาคริสต์ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เคารพนับถืออยู่นะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่เขาพยายามที่จะทำลายอุดมการณ์แห่งชาติก็คือสถาบันพระมาหากษัตริย์ก็เป็นที่โจงจ้งใช่ไหมครับเขาพูด เคียงไปเคียงมาเอียงไปเอียงมาแต่มันมีนัยยะบ่งบอกที่มินองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมินสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งทั้งที่สถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็กษัตริย์ของประเทศไทยทุกพระองค์นั้นได้ต่อสู้กับพยันตรายจากต่างประเทศต่อสู้กับรัฐที่อนานิคมทำให้คนไทยนั้นสามารถยืนหยัดอย่างสง่าง,งามในโลกนี้ ตลอดประวัติศาสตร์ของไทยและตลอดประวัติศาสตร์ของโลกว่าเราเป็นประเทศไม่กี่ประเทศที่ไม่เคยเป็นขี้ข้าฝรั่งบางข้า,ไม,าไม่เคยตกเป็นอะไรฮะประเทศชาตไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของไทยแล้วก็ตลอด60ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงแนะนําท่านทําให้ดูท่านมีโครงการในพระราชดําริถึง4,000โครงการเพื่อจะช่วยแนะนํากับประชาชนว่าจะดํารงชีวิตที่พอเพียง ที่มีความสมดุลที่มีความเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมนั้นอย่างไรพระมหากษัตริย์ได้ทําคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาลแต่ว่าณนะวันนี้มีคนไทยใจร้ายไม่กี่คนคนไทยที่บ้าอํานาจหวงอํานาจนั้นอยากจะทําลายสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนอกเหนือเขากำลังทําลายชาติแล้วก็ทําลายาศาสนาไปด้วยเพราะฉะนั้นพยันตรายอันนี้ เป็นเรื่องที่สําคัญเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องได้ตระหนักในสิ่งต่างๆเหล่านี้นอกจากนั้นครับมันยังมีพยานอันตรายอะไรอีกครับพยานอันตรายอันนั้นก็คือว่าเราได้เรียนกันเมื่อสมัยเราเป็นเด็กๆทุกวันนี้เนี่ยเราก็ทราบว่าในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นมันมีการแบ่งอํานาจคานอํานาจแล้วก็ถ่วงดุลอํานาจระหว่างฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายตุลาการแต่ว่าระบอบทักษิณ คุณทักษิณแล้วก็พวกเพื่อนฝูงเสื้อดงเสื้อแดงอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยฮะแล้วก็อดีตผู้นําของพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยที่หลงทางไปนิดนึงแล้วไปช่วยเหลือคุณทักษิณระบอบทักษิณน,นั้นเขาบอกว่าการแบ่งแยกอํานาจนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งจําเป็นแล้วทุกอย่างต้องมารวบอํานาจอยู่ที่คนคนเดียวคือนายทักษิณอยู่ที่พรรคพรรคเดียวคือพรรคเพื่อไทยอยู่ที่กระบวนการการ,การเมืองอันเดียวก็คือกระบวนการเสื้อแดง แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีเสียงส่วนมากส่วนเสียงส่วนน้อยคนที่มีความคิดเห็นแตกต่าง,ต,างต่างเหล่านี้เขาบอกว่าไม่เอาด้วยไม่นับข้าเป็นใหญ่ในแผ่นดินแล้วฝ่ายรัฐบาลต้องเชื่อฟังข้าฝ่ายนิติบัญญัติกฎหมายต้องเชื่อฟังข้านะครับฝ่ายตุลาการก็ต้องเชื่อฟังข้าแล้วสิทธิเสรีภาพของคนไทยมันจะอยู่ที่ไหนครับท่านจะมาชุมนุมที่นี่ไม่ได้ถ้าเผื่อระบอบทักษิณระบอบเผด็จการ ระบอบรวบอำนาจมันกลับมาครองเมืองอีกเนี่ยพวกเราจะไม่ได้มายิ้มย้มจับสมาพบปะแล้วก็พูดกันด้วยเสรีภาพและพูดกันอย่างเปิดอกเปิดใจเห็นผิดเห็นถูกเราสามารถที่จะมาเปรียบเทียบหาข้อยุติร่วมกันได้ท่ามความท่ามกลางความแตกตา่างนั่นคือเป็นพยันตรา,ายที่สําคัญคือการรวบอำนาจรานนี้คําถามก็คือว่าแล้วเมื่อเรามาชุมนุมกันที่นี่เราควรจะทําอะไรต่อไปเมื่อรับฟัง ได้รับฟังข้อเท็จจริงสามารถที่จะเปรียบเทียบได้ต้องไปบอกกล่าวครับแล้วเราก็ต้องรวมพลังกันมาเพื่อจะต่อต้านใครก็ตามที่จะมาทําลายอุดมการณ์แห่งชาติของชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์ใครก,ก,ก็ตามที่ต้องการที่จะมาทําลายล้างระบบการปกครองนะฮะการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประบุขเพราะเราต้องการเป็นคนไทยที่มีสิทธิเสรีภาพ นะครับอย่าจะทําอะไรเราพึงจะทําเราต้องการอยู่ในสังคมที่ทุกคนเคารพกฎหมายไม่ต้องการให้ใครที่อยู่เหนือกฎหมายเพราะฉะนั้นมันเป็นภาระหน้าที่ของพวกเราทุกคนเมื่อได้ฟังข้อเท็จจริงแล้วต้องออกมาพูดต้องออกมารวมพลังแล้วก็ต่อต้านไอ้มารสังคมรัที่การผูกขาดซึ่งอํานาจของรัฐรัฐที่การผูกขาดซึ่งทุนทั้งหลายเรื่องระบบเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นอย่าฟังเฉยๆนะครับ ณนะวันนี้เราจะต้องรักษาความเป็นเอกราชของเราเราต้องขจัดพยันตรายภายในที่มันมากับระบอบทักษิณกับขบวนการเสื้อแดงกระกักการเมืองที่มันเลว้ายทั้งหลายที่มันโกหกพกลมมันขมขู่ประชาชนต่างๆเหล่า,า,านี้ใครไม่เห็นด้วยก็ส่งขบวนการเสื้อแดงไป คมพูเราจะปล่อยให้คนเลวๆอัตภานทางการเมืองโจรการเมืองเหล่านี้เนี่ยอยู่ในสังคมไทยไม่ได้นะครับมันเป็นสิทธิหน้าที่ของพวกเราทุกคนเราอยากจะให้ลูกหลานของเรานั้นอยู่ท่ามกลางสังคมที่มีสิทธิเสรีภาพครับผมก็ขอปูทางไว้แค่นี้และผมก็หวังว่าท่านพี่น้องที่ลาดบรุรีที่ฟังผ่านทางจอโทรทัศน์นั้นจะได้ข้อมูลได้ข้อเท็จจริงแล้วเมื่อได้ข้อเท็จจริงอันนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นพลัง เป็นความเข้มแข็งภายในใจของท่านเพื่อท่านจะได้มีกําลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปนะผมก็ดีเพื่อนๆจะกพักประชาธิปัตย์ก็ดีนั้นจะต่อสู้จนชีวิตจะหาไม่ครับจะไม่ทดถอยไม่ท้อไม่ท้อแท้ททแล้วก็จะไม่อ่อนข้อให้กับระบบสามานต่างๆเหล่านี้ขอกาบขอพระคุณมากครับ